tukai kuye tu naa naaa tukai kuye tu naa huisho naa 上他们的现在是，就是上了的就上他们那哈、啊，我讲讲啥子了，我就讲啥子东西了。看看啊，那是哪？在哪呢？哎呀，还、啊、我就讲你那呢，我说路这些在哪呢？那个是八角呢，还、哎、北上了，在哪呢？上哪？天津北上了。 น,น,นั่นจะเยอะเล็ีล่ไหนจีนั่ตอนนั้นยูจูแลาวตอนไปชีงน้นอยูอยู่ที่บ้าอยูเป็นอนดีด้วยนะสบายดีเพืเ่อนๆเนด้อพอดีสนใจไก่ป้าทัานได้เลยเด้อตัวนี้ก็เป็นไก่ป้าปีที่ปีที่สามแล้วเขาจับได้ตอนปีที่หนึ่งเลยปีไก่เนี้ยก็ได้เซตตัวแม่แล้ว ปีนี้ก็เป็นปีที่อ่องแล้วยังบไิขั้นเทเลยช่วงนี้ก็เป็นช่วงเดือนเก้าเดือนสิบนั้นยังไปขั้นทเทเลยเลี้ยงมาโดนแล้วเขาเลี้ยงสร้างตัวชีตัวเดี๋ยวนี้ก็เบื่อไหลแล้วไหลตัวมันยุง่งแล้วช่วงนี้ก็เป็นยุง่ง ก็เลยคิดค้นเบอยากเลี้ยงแล้วอยากเลี้ยงตัวที่มันโตได้ตัวที่มันโตบปได้นี่เบอยากเลี้ยงแหละมันเมื่อยลาไรเนลาอยู่เกินโง่เลยนะอยู่ตัวมอเป๊บประชงน,นปปี่อยู่สปี๊บประดุฮักกูซึอยู่อยู่บกขึ้นตาเลยนะช่วงน,น,นั้นมันอะไรอย่างเงี้ยทีมันจอดแต่มันะจอดแต่มัน nên nên phong yêu anh <Nhạc> nên nhớ đồ kia đây nên xả tàu trong một chuột bò nữa tụi nè mà trái u mà giờ cái mà của chuột lọ thì trái u chỉ lấy chuột bò thì nó chỉ lấy chuột bò hằng nè, trái nó lô lia chỉ cũng cho lấy tụi nhỏ nó chỉ trái lấy ó ra hàng của mà cho lấy giả lì rồi chỉ tụi ta rồi ᱡᱚ ᱜᱚᱥ ᱪᱚ ᱟᱫᱚ ᱧᱟᱜ ᱡᱚᱞᱚ ᱪᱮᱱ ᱡᱤ ᱪᱚᱛᱚ ᱞᱟᱦᱟᱱᱟ ᱞᱟᱡᱟᱛᱚ ᱛᱟᱱᱟᱦᱱᱟ ᱢᱮ ᱞᱟᱡᱟᱛᱚ ᱛᱟᱱᱟᱥᱮ ᱡᱮᱛᱩᱱᱟ ᱡᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱯᱮᱛᱚ ᱤᱧ ᱢᱮᱥᱮ ᱪᱮᱱᱚᱱ ᱨᱟᱠᱟᱦᱟᱞ ตัวละครด,ด,าดา่าตียตังด่าถูอี่ยาดิโนเซ่ตียังด่าถูอี่ยงนะติงเห็นโนตอนนะคูณเริมสนใจทำได้เลยเด,ด้อคอมเมนต์มาหรือว่าแสดงความคิดเห็นมาเลยเด้อ